Tony Buongiorno ท่านรองศาสตราจารย์ดรนิพนธ์โพพงศกรนะครับท่าน นักวิชาการเกียรติคุณและนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับ ที ดี อาร์ ไอ นะครับ ท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี ท่านผู้เชี่ยวชาญจากสำนักงาน สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ท่านเลขานุการรัฐมนตรีท่านคณะที่ปรึกษา ท่านปลัดกระทรวงท่านผู้บริหารกระทรวงพมทุกท่านนะครับ ในวันเช้าวันนี้ต้องเรียนว่าหัวข้อที่เรากำลังจะถกแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน วันนี้ในประเทศไทยอาจจะยัง ไม่ค่อยตื่นตัว อาจจะยังไม่ค่อยตื่นเต้น อาจจะยังไม่ค่อยตระหนักรู้ ว่าปัญหาที่เรากำลังจะคุยกันในเช้าวันนี้มันหนักหนาสากรรจ์เพียงใด ถ้าจะให้เทียบกัน เมื่อประมาณ สี่ห้า ปีที่แล้ว ตอนที่สังคมไทยและสังคมโลกเริ่มพูดกันถึงเรื่องปัญหา climate change global warming วันนั้น สี่ห้า ปีที่แล้วหรือแม้แต่เมื่อ สิบ ปีที่แล้ว ก็ยังไม่ค่อยมีคนตื่นเต้นกันเท่าไหร่ครับ จนกระทั่งเกิดเอลนีโญ ลานีญาเกิดสึนามิขึ้นมา เกิดน้ำท่วมเกิดน้ำแล้ง หรือแม้แต่เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วอุณหภูมิในกรุงเทพมหานครขึ้นไปสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียสเพราะมี Monster Asian Monster Heat Wave นั่นแหละ คนเริ่มมาตื่นตัวกันแล้วโอ้ global warming วันนี้มันกลายเป็น global boiling climate change มันมาถึงแล้ว และวันนี้ครับปัญหาที่เรากำลังจะคุยกันในเช้าวันนี้ความท้าทายของการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรของประเทศไทย กับความมั่นคงของมนุษย์ของประเทศไทย ที่ผ่านมายังไม่ค่อยมีคนตื่นตัวกันเท่าไหร่เรียนตรงๆผมเองก่อนหน้านี้ก็ไม่ทราบ เพราะไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนี้ แต่เพียงสี่เดือนที่ผ่านมาได้มาดูรายละเอียดได้มาเห็นข้อมูลได้มารับทราบต้องขอบคุณท่านปลัดกระทรวงและเพื่อนๆข้าราชการกระทรวงพมครับที่ทำให้ผมได้รู้สึกว่านี่แหละมันเป็นคลื่นลูกใหญ่ที่มันมีความหนักหนาสากรรจ์ไม่แพ้ปัญหาอื่นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง climate change ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง biodiversity loss และอื่นๆอีกมากมายวันนี้ปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากรของประเทศไทย ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อีกไม่กี่ปี สิบ กว่าปีหรือ ยี่สิบ ปีจากนี้ไปมันจะกลายเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเพราะว่ามันจะเชื่อมไปสู่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตของคนไทยทั้ง หกสิบห้า ล้านคนในวันนี้มันจะไปถึงเรื่องความเหลื่อมล้ำและที่สำคัญครับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจและปัญหาเรื่องสังคม แน่นอน ถ้าไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับถ้าผมยังดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์อยู่การลดลงของประชากรนี่โอ้โหสวรรค์เลย เพราะเขาบอกว่ามนุษย์หนึ่งคนเนี่ยจะผลิตขยะวันละหนึ่งกิโล แล้วก็ใช้น้ำวันละประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ลิตร วันนี้ด้วยอัตราการเกิดและอัตราการเสียชีวิตของคนในประเทศไทย นะครับ ท่านอาจารย์สันติได้ให้ข้อมูลผมเอาไว้บอกว่าภายในอีกไม่เกิน สามสิบถึงห้าสิบ ปีจากนี้ไอ้หกสิบห้าล้านคนในวันนี้ มันจะลงไปเหลือเพียงแค่สามสิบสามล้านคนเท่านั้น ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง การทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผมคงบอกโอ้โหสวรรค์เลยขยะจากหกสิบห้าล้านกิโลวันนี้เหลือแค่ในอีกสามสิบปีข้างหน้าจะลดลงครึ่งหนึ่งน้ำเสียจะหายไปครึ่งหนึ่งไอ้ความเจ๊งกระบงของธรรมชาติทั้งหลายในประเทศมันจะหายไปครึ่งหนึ่ง แต่ ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เศรษฐกิจ สังคม productivity ของประเทศไทยจุดยืนของประเทศไทยศักยภาพทางการค้าของประเทศไทยจะไปอยู่ที่ตรงไหนนี่คือปัญหาที่อีกไม่นานครับ อีกไม่นานเกินรอจริงๆ พวกเราคนไทยจะได้รับรู้และเป็นหน้าที่ครับที่กระทรวงพม.ของเราและผู้เชี่ยวชาญทุกๆท่านในเช้าวันนี้ต้องมากระตุกต่อมให้คนไทยได้รู้ก่อนครับว่ามันคือระเบิดเวลาลูกใหญ่ไม่แพ้อีกหลายๆปัญหา ต้องเรียนว่า ทุกท่านในที่นี้ผมคงไม่ต้อง มาอธิบายเยอะนะครับว่าฉากทัศน์ของประเทศไทยในวันนี้ที่เด็กเกิดใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเพียงแค่ ห้าแสน คน อัตราการตายในทางตรงกันข้าม หกแสน กว่าเข้าไปแล้วนะครับมูลนิธิสถาบันอนาคตไทยครับบอกว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนั้นมีความท้าทายต่อการพัฒนาและออกแบบนโยบายด้านสังคมเป็นอย่างมากแน่นอนครับคนน้อยลงนะครับในขณะที่ผู้สูงอายุมากขึ้นแล้วใครล่ะครับจะมาเป็นคนจ่ายตังค์เข้าในกระเป๋าของสำนักงบประมาณ ช่วงตอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนอภิปรายงบประมาณปีหกเจ็ด ผมเชื่อว่าทุกท่านคงได้ตามกันว่าทุกคนครับออกมาพูดกันหมด อยากได้เบี้ยเด็กเด็กเล็ก นะครับเพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทบ้าง อยากจะได้เบี้ยคนคนสูงอายุเป็น สามพัน บาทบ้างแถมถ้วนหน้าอีก มีฝ่ายค้านมาทวงผมด้วยบอกรัฐมนตรีหาเสียงเอาไว้ว่าเบี้ยคนชราคนพิการจะ สามพัน บาทเมื่อไหร่จะได้ ผมบอกว่าจะได้ตอนที่เรามีตังค์นั่นแหละครับ ก็ถ้ามันไม่มีตังค์มันจะเอาอะไรไปให้เขา ทุกวันนี้เนี่ยมีแต่คนขอทั้งนั้นเลยคนนั้นก็จะเอาไอ้นั่นคนนี้ก็จะเอาไอ้นี่ ตังค์มันมีอยู่เค้กมันมีอยู่ก้อนเดียวก้อนเท่านี้ แต่คนขอขอกันเท่านี้ แล้วพอตอนผมให้สัมภาษณ์บอกว่าก็ตังเข้าประเทศมันยังไม่มีคนเสียภาษีในประเทศไทย จากหกสิบห้าล้านคนเสียภาษีกันอยู่ สี่จุดห้า ล้านคน แล้วจะเอาตังค์จากไหนโอ้ยเท่านั้นแหละดราม่าบังเกิดกันใหญ่ แต่มันเรื่องจริงครับ นี่คือสิ่งที่คนไทยหนีเลี่ยงไปไม่ได้ว่าการเปลี่ยนแปลงประชากรนั้น มันจะเป็นตัวกระทบแล้วก็กำหนดนโยบายทางด้านสังคม สวัสดิการ รวมไปถึงนโยบายเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ ต้องบอกว่าวันนี้ครับ การเปลี่ยนแปลงของโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องภัยพิบัติทั้งหลาย หรือแม้แต่โลกเกิดใหม่นั้น มันกระทบไปทำให้คนรุ่นใหม่ มีมีปริมาณเกิดน้อยลง น้อยลงทุกวัน เมื่อสักครู่ผมยังคุยกับท่านผู้จัดการธนาคารโลกบอกว่าประเทศไทยเราไม่ได้มีปัญหาเรื่อง reproduction นะครับ ไม่ได้มีปัญหาเรื่อง fertility ไอ้ production part เนี่ยนะครับ ไอ้ส่วน production เนี่ยง่ายครับ ปัญหามันคือว่าพอ produce ออกมาแล้วเนี่ย พอได้ end product ออกมาเนี่ย เราจะดูแลเขายังไง ทุกวันนี้เด็กที่เกิดมาก็น้อยอยู่แล้ว ดังนั้นหัวใจสำคัญคือไอ้ที่มันน้อยอยู่แล้วเนี่ย เราจะดูแลยังไงครับ ให้เขาเติบโตขึ้นมาในสังคมที่ปลอดภัย ในสังคมที่มีการศึกษาที่ครอบคลุม และทำให้เขาเติบโตขึ้นมาเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สำคัญของประเทศไทย การเรียนการสอนจะเป็นแบบเดิม หรือจะเปลี่ยนเป็นโฮมสคูล จะผ่านเทคโนโลยีผ่านโซเชียลมีเดียจะเป็น TikTok Facebook X หรือแพลตฟอร์มต่างๆ เหล่านี้ เยาวชนของเราเข้าถึงมากมายนักมากกว่าหนังสืออีก จะต้องปฏิรูปการทำงานการเรียนการสอนของประเทศไทยอย่างไร เพื่อให้คนรุ่นใหม่ที่มีอยู่จำนวนน้อยลงน้อยลงทุกวันเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้นมากขึ้นกว่ารุ่นของพวกเรา Gen Alpha ในวันนี้ ผมยังไม่แน่ใจว่าถัดจาก Gen Alpha ไปแล้วเขาจะใช้ Gen อะไรต่อนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยมันเป็น Silent Gen Baby Boomer Gen X Gen Y Gen Z Gen Alpha ต่อไปจะเป็น Gen Beta Gamma Delta จนไปจนถึง Omega หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่า Gen ต่อ ๆ ไปความรู้สึกอารมณ์ attitude เขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ดังนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะต้องสร้างสังคม สร้าง environment สร้าง atmosphere ที่จะรองรับการเติบโตของพวกเขาเหล่านั้น ไม่ใช่สร้าง environment ไม่ใช่สร้างสิ่งแวดล้อมให้กับพวกเรานะครับไอ้อย่างพวกเราเติบโตขึ้นมา Gen Y Gen เอ่อทานโทษครับ Gen X นะครับ Gen Baby Boomer หรือ Gen Silent นั้น เราเติบโตขึ้นมาภายใต้กรอบกรอบหนึ่ง เราไม่สามารถเอากรอบนั้นมา apply ใช้กับคน Gen Y Gen Z หรือ Gen Alpha ได้ เพราะมันคนละกรอบกัน ที่สำคัญนอกจากเราจะต้องปรับสังคมของเราให้เข้ากับ Gen ใหม่แล้วเนี่ย Gen เดิมครับ ที่วันนี้มีปริมาณมากขึ้น Gen Baby Boomer Gen Silent วันนี้มากขึ้นมากขึ้นนะครับ หลายท่านในที่นี้ก็อยู่ใน Gen นั้นแล้วนะครับ อีกไม่นานหลายท่านในที่นี้ก็จะไป join Gen นั้นอีกเหมือนกันผมเองก็ด้วยนะครับ คุณแม่ผมปีนี้เดี๋ยวเดือนเมษานี่ก็จะ เก้าสิบ แล้วนะครับ ฉะนั้น ในขณะที่เราต้องเตรียมโลกต้องเตรียมประเทศไทยให้เข้ากับสังคม Gen Y Gen Z Gen Alpha เราก็ต้องเตรียม พื้นที่ของสังคมให้เข้ากับ Gen Baby Boomer แล้วก็ Gen Silent ด้วยเช่นกัน ด้วยการที่วันนี้เรามี คนน้อยลงอัตราเด็กแรกเกิดน้อยลงน้อยลงอีกไม่นานปัญหาเรื่องแรงงาน เรื่อง productivity มันก็จะเข้ามา เด็กน้อยลงอีกสิบปียี่สิบปีจากนี้ไปจำนวนเด็ก ห้าแสน คนที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วก็จะทำให้คนทำงานในอีกยี่สิบปีมันมีแค่ ห้าแสน เหมือนกันมันจะน้อยลงไปเรื่อยๆในขณะที่ผู้สูงอายุหรือผู้มากประสบการณ์ที่ผมใช้คำนี้อยู่ตลอดก็จะเพิ่มขึ้นคนใช้สวัสดิการเยอะขึ้น คนเอาเงินเข้ากองทุนน้อยลง แล้วเราจะเอาเงินจากที่ไหนเราจะเอา productivity จากไหนเราจะเอาคนกลุ่มไหนครับมาจ่ายเงินเข้าให้กับกระทรวงการคลังให้กับสำนักงบประมาณ เพราะว่าแหล่งรายได้แหล่งเดียวของประเทศหรือรัฐบาลใดในโลกนี้ก็แล้วแต่ ก็คือภาษี ถ้าคนที่จะจ่ายภาษีถ้าคนที่จะทำงานมันน้อยลงแล้วเราจะเอาใครมาจ่าย ดังนั้นวันนี้จึงเป็นหน้าที่ของกระทรวงพมครับ วันนี้ผมพูดอยู่เสมอว่าการจัดปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้งบปี หกแปด จะต้องเป็น game changer ของกระทรวงพมเราจะต้องเปลี่ยนบริบทการทำงานของพมไม่ใช่กระทรวงสังคมสงเคราะห์ไม่ใช่ welfare state กระทรวงพมมีหน้าที่ในการสร้างศักยภาพ capacity building ให้กับคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มไหนครับมันเหลืออยู่กลุ่มเดียวแล้วที่จะเป็น productivity ให้กับประเทศได้ก็คือกลุ่มเปราะบางนี่แหละ คนสูงอายุผู้มากประสบการณ์ทั้งหลาย รวมไปถึงคนพิการ ผู้สูงอายุวันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันต้องขอบคุณเพื่อนๆข้าราชการพมนะครับที่ให้ข้อมูลว่าสูงอายุก็มีสามก๊อกเหมือนกันนะครับสูงอายุตอนต้นสูงอายุตอนกลางสูงอายุตอนปลาย หลายท่านในที่นี้ยังเป็นผู้สูงอายุแบบวัยรุ่นอยู่ นะครับเพราะเป็นผู้สูงอายุตอนต้นนะครับ คุณแม่ของผมนี่สูงอายุตอนปลายแล้วเพราะเลขเก้าแล้วนะครับแต่ว่า productivity หรือว่าศักยภาพของคนกลุ่มนี้ครับหกสิบไปจนถึงเจ็ดสิบห้าเนี่ยสูงอายุตอนต้นไปจนถึงตอนกลางของผู้สูงอายุตอนกลางเนี่ย ยังมีกำลังทั้งกำลังกาย กำลังสมองเหลืออีกอย่างเดียวครับกำลังใจที่จะเข้ามาทำงาน ดังนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเราครับในการที่จะต้องสร้างความตระหนักให้กับ ทุกๆหน่วยงานของภาคภาคราชการครับ เพราะว่ากระทรวงพมของเรากระทรวงเดียวเราทำงานไม่ได้ เราต้องไปขอความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นกระทรวงแรงงานกระทรวงมหาดไทยหน่วยงานราชการต่างๆหรือแม้แต่กลุ่มคนพิการที่วันนี้นะครับผมเองก็ขอบคุณท่านปลัดนะครับที่ก่อนหน้านี้ได้เซ็น เอ็ม โอ ยู กับห้ามหาวิทยาลัยทั่วประเทศเหนือกลางอีสานใต้ ผมอยากจะให้โครงการ Pilot Project นี้เกิดขึ้นเป็นผลสำฤทธิ์ให้ได้ภายในปีงบประมาณ หกเจ็ด แล้วปีงบประมาณ หกแปด ผมอยากจะผมฝันเอาไว้ว่าผมอยากจะเซ็น เอ็ม โอ ยู กับอว กระทรวงอว กับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ แล้วก็ทำให้คนพิการปีละกว่าแสนคนได้มีงานทำขึ้นมา นี่คือการที่จะทำให้คนกลุ่มเปราะบาง เป็นคนไม่เปราะบางอีกต่อ ผมบอกว่าคนกลุ่มเปราะบาง คนพิการหรือแม้แต่พี่น้องผู้มากประสบการณ์นั้น ไม่ใช่คนด้อยโอกาส เราจะต้องหาโอกาสให้เขาและเอาคนกลุ่มนี้แหละครับ เข้ามาเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย จะบอกว่าเกษียณแล้วอายุมากแล้วนี่ต้องจับฉันมาทำงานอีกหรือ ถ้าพูดแบบกำปั้นทุบดินก็บอกว่าใช่ เพราะมันไม่มีใครทำงานแล้ว ตอนนี้ถ้าหากว่าประเทศบางประเทศนะครับ ในยุโรปผมเชื่อว่าหลายท่านคงทราบกันดี เริ่มจะเจอปัญหานี้แล้วครับ รัฐสวัสดิการที่หลายคนใฝ่ฝันถึง บางคนชอบพูดเสมอว่ารัฐสวัสดิการ รัฐสวัสดิการ แต่วันนี้ครับ บางประเทศในยุโรปขออภัยไม่เอ่ยชื่อ ที่เป็นรัฐสวัสดิการดูแลดีมาก คนรุ่น Gen Y เนี่ยที่เป็นคนจ่ายเงินภาษีมหาศาล สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกฉันไม่ทำแล้ว ทำงานไปร้อยบาท จ่ายภาษี สี่สิบ บาท สี่สิบ กว่าบาท แล้วก็เอาไปดูแลผู้สูงอายุไปทำเป็นรัฐสวัสดิการ งั้นฉัน retire ดีกว่า retire ตอนอายุ สี่สิบ กว่าๆยังไม่ ห้าสิบ เลย เพื่อที่จะไปใช้สวัสดิการที่ภาครัฐทำให้ แล้วถ้าหากทุกคน retire ไปหมดแล้ว ใครจะเป็นคนทำงานครับ เอาเงินมาเข้ากระเป๋าของภาครัฐ ดังนั้นวันนี้เป็นหน้าที่ของกระทรวงพมครับ ที่จะต้องทำอย่างไรครับ ที่กระตุ้นต่อมความตระหนักรับรู้ให้กับสังคมได้เข้าใจว่าไอ้ปัญหาที่เรากำลังจะเจอไม่อีกกี่ปีข้างหน้านั้นเนี่ย มันไม่ใช่เพียงแค่ปัญหาเด็กเกิดใหม่น้อย ไม่ใช่จะเพียงแต่บอกว่าต้องทำให้เด็กเกิดใหม่นั้น เป็นวาระที่สำคัญของรัฐบาลแค่นั้นมันไม่พอ การที่จะทำให้คนรุ่นใหม่ มีความอยากที่จะมีครอบครัว มีความอยากที่จะมีลูก มีผู้สืบสกุลต่อไปนั้น มันไม่ใช่เพียงแค่ reproduction แต่มันพูดไปถึงสังคมที่มีความอบอุ่น สังคมที่มีความปลอดภัย สังคมที่มีการศึกษาที่ดี ที่เติบโตขึ้นมาแล้วจะเป็นบุคลากร เป็นทรัพยากรมนุษย์ของประเทศไทยที่สำคัญ เมื่อนั้นแหละ เมื่อองค์ประกอบต่างๆมันครบ คนรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเจนไหน อยากจะมีลูกกันทั้งนั้น อยากจะมีคนสืบสกุลต่อไป แต่ละคนแต่ละคนก็จะมีแหล่งที่มาครอบครัวคนนั้นเป็นอย่างนั้น ครอบครัวคนนี้เป็นอย่างนี้ ไม่มีใครหรอกครับ อยากจะให้ครอบครัวของตัวเองจบ เขาบอกว่าอย่าให้จบที่รุ่นเราครับ บางคนเขาบอกอยากให้จบที่รุ่นเรา แต่เรื่องประชากรอย่าให้มันจบที่รุ่นเราครับ อย่างของผมศิลปะอาชาตอนนี้ก็มีสามคนแล้ว ฉะนั้นปลอดภัยผมทำตามโควต้าผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฉะนั้นศิลปะอาชายังมีต่อนะครับ สำหรับครอบครัวอื่นเราต้องมาเรียกว่าสร้างความเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจกัน ดังนั้นในวันนี้ครับ กระทรวงพมต้องบอกว่าต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้เชี่ยวชาญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่าน อาจารย์นิพนธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านรองโฆษกประจำสำนักนายกนะครับท่านผู้เชี่ยวชาญจากสภาพัฒน์แล้วก็ผู้แทนจาก World Bank นะครับมิสเตอร์ฟาบริโอ ซาโคนีนะครับในการที่จะมาสร้างความตระหนักรับรู้เป็นจุดเริ่มต้น วันนี้จะเป็นก้าวแรกครับ วันนี้เรามีคนอยู่ในห้องนี้ประมาณสักร้อยกว่าคน เหมือนกับปัญหาเรื่อง climate change ที่ผมจำได้เลยแรกๆ แต่พอตอนหลังครับ หลังจากผมขึ้นพูดไป หกสิบ กว่าเวที คนฟังเป็นพันคน เพราะว่าพันกว่าคนนั้นเริ่มเข้าใจแล้วว่าปัญหามันไม่ใช่กำลังจะมาถึงครับ ปัญหามันมาถึงแล้ว แล้วปัญหาพวกนี้เวลามันเกิดขึ้นแล้ว มาแก้ตอนที่ปัญหาเกิดมันไม่ทันครับ มันต้องแก้ก่อนที่ปัญหาจะเกิด ดังนั้นสิ่งที่เรากำลังทำวันนี้ เรากำลังจะมาป้องกัน ไม่ให้ปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากร มันกลายมาเป็นปัญหาที่มาบั่นทอนศักยภาพของประเทศไทยบนเวทีโลก บนเวทีโลกนั้นนอกจากประเทศไทยแล้วผมเชื่อว่ามีอีกหลายประเทศนะครับ ที่กำลังประสบกับปัญหานี้ จะทำอย่างไรครับให้ประเทศไทยของเราเป็นประเทศต้นแบบทำให้ประเทศอื่นได้มาเรียนรู้ เรื่อง climate change เราทำกันแล้วครับ เราเป็นต้นแบบให้ประเทศอื่นได้เห็นแล้วว่าประเทศไทยของเราทำแล้วก็ทำสำเร็จได้จริง วันนี้เป็นบทบาทของกระทรวงพมแล้วครับ ตาของพวกเราของทุกคนแล้ว ทุกๆกรม ทุกๆ องคาพยพ รัฐวิสาหกิจ และองค์การมหาชนของกระทรวงพม เราจะต้องเป็นต้นแบบ ไม่ใช่ให้กับกระทรวงอื่นด้วยนะครับ ให้กับประเทศอื่นได้เห็นว่ากระทรวงพมนะครับ เอ็ม เอส ดี เอช เอส ของประเทศไทยเราทำกันอย่างไรถึงได้มาแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากร ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเป็นรัฐมนตรีผมพูดง่ายครับ เพราะผมเป็นคนกำกับเรื่องนโยบาย แต่การทำงานลงไปจนถึง nuts and bolts ลงไปจนถึงระดับรากหญ้านั้น เป็นหน้าที่ที่เพื่อนๆข้าราชการนะครับ แล้วก็เพื่อนๆเหล่ามวลหมู่สมาชิกของพมทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ แล้วก็กระจายลงไปจนถึงระดับรากหญ้าเป็นหน้าที่ที่จะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน เพราะมิฉะนั้นแล้วอีก ยี่สิบ ปี หรืออีก สามสิบ ปีจากนี้เป็นต้นไปนะครับ คนรุ่น Gen Y Gen Z และ Gen Alpha เจอปัญหาหนักแน่นอนนะครับ ดังนั้นในเช้าวันนี้ผมเองก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทั้งทุกๆท่านนะครับ ท่านวิทยากรทุกๆท่านที่จะมาให้แนวทางมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจครับให้กับท่านผู้บริหารกระทรวงพมและเพื่อนๆข้าราชการพมทุกคนในการแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้างประชากรที่จะเป็นประเด็นท้าทายกับประเทศไทยในอนาคตอันใกล้ครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงครับ Now I would like to dedicate this time for group.